สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนการมูลขาวเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านป่าเก้านะครับ
วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักหน้าที่ของลูกเสือและนารีของพวกเรากันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับว่าแต่ละวันพวกเราทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
ภารกิจแรกของพวกเราวันนี้ พวกเราจะมาเก็บขยะกันครับ
โดยที่พวกเราจะมีรับผิดชอบตามจุดต่างๆดังนี้ค่ะ
ลานด้านหน้าอาคารครับ
ด้านหลังอาคารครับ
สนามวอลเลย์ครับ
สนามเด็กเล่นครับ
สนามฟุตบอลครับ นอกจากนี้ยังคอยตรวจสอบว่าใครแอบทิ้งขยะครับ
ชาพิเศษหน่อยนะครับ มีคนกำลังทิ้งขยะไม่เป็นที่
เราต้องรีบไปบอกเขา
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ขยะอะไร
ขวดน้ำค่ะ
ขวดน้ำสามารถรีไซเคิลได้ เดี๋ยวพี่จะพาไปทิ้งจุดถังขยะรีไซเคิล พวกเราลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ทำดี
ทำได้
ทำทันที
ทำทันที
ภารกิจที่สองช่วยดูแลความเรียบร้อยตอนเข้าแถวครับ มาเล่นมาดูสิเล็บยาวนะเนี่ยแต่เล็บหน่อยนะครับ
ครับ
พวกเราลูกเสือช่วยเหลือเว้นทุกเมื่อ
ทำดี ทำได้
ทำทันที
ทำทันที
ภารกิจที่สามช่วยดูแลปฐมพยาบาลเมื่อผู้บาดเจ็บค่ะ น้องเหมยเป็นนั้นหรือเปล่า โอ้โห มีแผลด้วย มาพี่จะพาไปปฐมพยาบาลนะ เพราะพวกเราลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ทำดี
ทำได้
ทำทันที
ทำทัน
ภารกิจที่สี่กับลูกเสือนอกเครื่องแบบเพื่อความคล่องตัวครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ภารกิจที่ห้าในฐานะที่พวกเราเป็นลูกเสือรุ่นพี่ พวกเราจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องเหล่าลูกเสือสำรอง
เพราะพวกเราลูกเสือ
ช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ทุกว่าทำด
ทำดีทำได้
ี ทำได้ทำทันที
ทำทันที